บรรยากาศ Thingyan หรือว่าสงกรานต์ที่สหภาพเมียนมาปีนี้นับว่ายิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วมากค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากจำนวนคนที่ออกมาเล่นเยอะขึ้นนะคะ รวมถึงเรายังจะเห็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวตะวันตกค่ะ และจากที่เราไปสอบถามก็พบว่าพวกเขาค่ะ ต้องการมาสัมผัสประสบการณ์การเล่นน้ำที่เมียนมาเรียกถือโอกาสเข้ามาทำบุญอีกด้วยนะคะ และอีกจุดหนึ่งค่ะที่ทำให้เห็นว่างานเฉลิมฉลองสงกรานต์หรือว่าตะจานปีนี้ใหญ่กว่าปีก่อน คืออัฒจันทร์ที่ใช้เล่นนะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีจำนวนมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีอยู่รอบเมืองเลย เนื่องจากมีอัฒจันทร์ของบริษัทต่างชาติ ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมียนมามาตั้งนะคะ เพื่อโปรโมทธุรกิจของตัวเองด้วยค่ะ ความเหมือนของการเฉลิมฉลองสงกรานต์ที่นี่กับที่เมืองไทยนะคะ คือมีการเข้าวัดทำบุญ ส่งน้ำพระ แล้วก็มีการทำความเคารพผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังมีการเฉลิมฉลองด้วยการฉีดน้ำ มีการนั่งรถวนนะคะรอบเมืองตามจุดที่สำคัญต่างๆ มีการปิดถนนเพื่อเล่นน้ำโดยเฉพาะค่ะ และประชาชนที่นี่นะคะ ก็ยังแต่งตัวทันสมัย เด็กวัยรุ่นนะคะ ก็แต่งตัวตามสไตล์เกาหลี แต่ยังไม่โป๊มากเท่าที่เมืองไทยค่ะ และยังมีการเปิดเพลงเต้นสากลเพื่อเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้อีกด้วยค่ะ ส่วนความแตกต่างระหว่างสงกรานต์ที่เมียนมากับสงกรานต์ที่เมืองไทยนะคะ พอเราได้ไปดูในรอบๆเมืองย่างกุ้งก็พบว่าร้านค้าและห้างส่วนใหญ่ปิดทำการนะคะ และที่นี่นะคะมีการฉลองโดยที่ไม่มีการปะแป้งค่ะ แต่ว่ายังมีการใช้สายยางแบบที่มีแรงดันน้ำสูงอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ความแตกต่างก็คือมีการเล่นน้ำอัฒจันทร์ที่ต้องใช้ซื้อตั๋วนะคะ เพื่อขึ้นไปด้านบน และยังมีการกำหนดเวลาเล่นนะคะเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ และเป็นแล้วก็พักเบรกนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายหกโมงเย็นนะคะ ทุกอย่างจะหยุดลงค่ะ วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ จะเป็นวันที่เล่นกันหนักที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาถือว่าวันที่ สิบเจ็ด จะเป็นวันที่ขึ้นปีใหม่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ ปีหน้าดิฉันก็อยากให้การเฉลิมฉลองสงกรานต์ที่ย่างกุ้งเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในใจค่ะศักดิ์ชาญชัยขพงษ์ถ่ายภาพอรวีแตงมีแสงรายงานจากเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมา